คราวนี้เรามาดูชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ ชาวราศีธนูในช่วงกลางปีนี้นะครับตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงธันวาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะครับชาวราศีธนูนะครับ นะครับเรามาดูกันชาวราศีธนูในช่วงจังหวะนี้นะครับก็เรียกว่าดวงค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามีเรื่องของ ผลประโยชน์ที่รอจ่อคิวอยู่นะครับซึ่งสามารถจะเข้าถ้าคุณสามารถเข้าไปจัดการนะครับด้วยความกระตือรือร้นดิ้นรนก็เรียกว่าเป็นผลประโยชน์ของคุณนะครับมี การเงินมีเรื่องของพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับเรื่องของการเฉลิมฉลองความสำเร็จเรื่องของการขยับขยายเกิดขึ้นในช่วงนี้จนถึงปลายปีนะครับรวมถึงเรื่องของคำว่าต่างประเทศโอกาสใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นมาด้วยนะครับนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีของชาวราศีธนูนะครับชาวราศีธนูถ้าเป็นเรื่องงานนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับเรียกว่ามีโอกาสดีๆที่ให้คุณเห็นนะครับที่ทำให้คุณจะได้เงินได้ความก้าวหน้าในเรื่องตำแหน่งหน้าที่นะครับซึ่งถ้าคุณตอบรับถ้าคุณเดินเข้าไปหาเดินเข้าไปทำคุณได้แน่ๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงจังหวะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปเลยนะครับจนถึงธันวาช่วงจังหวะของความสุขเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณจะดีมากๆในช่วงปลายปีก็คือช่วงประมาณพฤศจิกาธันวานะครับและชาวราศีธนูเองนะครับในเรื่องของ การทำธุรกิจนะครับก็การทำมาหากินในเรื่องของการเป็นลูกจ้างก็ยังมีโอกาสไปดูงานต่างประเทศขยับขยายนะครับมีการถูกซื้อตัวมีการไป ดูงานรวมถึงเป็นเรื่องของการไป เป็นผู้บริหารสาขาต่างๆนะครับแปลว่าทุกอย่างดีเลยครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องแนะนำก็คือว่า น้ำขึ้นให้รีบตักต้องการได้อะไรต้องพูดต้องบอกนะครับคุณถึงจะได้อย่างที่คุณต้องการ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับชาวราศีธนูเองในช่วงจังหวะนี้ครับมันบอกว่าโอกาสลอยมาแล้วครับถ้าคุณไขว่คว้าคุณดิ้นรนนะครับคุณเข้าไปดูแลและเข้าไปจัดการคุณต้องได้แน่ๆครับรวมถึงเรื่องของจังหวะในการขยับขยายธุรกิจให้มีสาขาให้มีการเติบโตมากขึ้นก็ตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูมีแต่เรื่องดีๆครับคราวนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของ การเงินนะครับชาวราศีธนูเองในช่วงจังหวะนี้นะครับการเงินของคุณนะครับเรียกว่าดีตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาเลยนะครับดีมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะไปได้ดีมากๆจริงๆในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาครับเพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้ทุ่มเทให้เต็มที่อยากได้อะไรก็พูดนะครับแล้วก็วางแผนให้ดีนะครับมันมีแต่เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะครับมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นตามไปด้วยนะครับ ชาวราศีธนูนะครับถ้าพูดเรื่องความรักช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีธนูครับก็เรียกว่าบางคนก็จะจดจดจ้องจ้องไม่กล้าจีบไม่กล้า จะเข้าไปพูดจานะครับก็จะค่อยๆสานสัมพันธ์แบบช้าๆอาจจะมีข่าวดีช่วงปลายปีนู่นนะครับส่วนคนที่มีความรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับในช่วงตั้งแต่ นี้เป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะซื้อทรัพย์สินเพื่อจะมีการขยับขยายครอบครัวให้มีความปึกแผ่นมีความมั่นคงบางคนมีการเปลี่ยนบ้านย้ายบ้าน และนะครับ ชาวราศีธนูบางคนนะครับเท่าที่ดูจากดวงก็อาจจะมีลูกหรือมีการแต่งงานเกิดขึ้นในปีนี้ครับผมครับข้อเรื่องสุขภาพของชาวราศีธนูนะครับเท่าที่ดูจากดวงแล้วนะครับสุขภาพของคุณก็เรียกว่า ดีไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือว่านะครับช่วงจังหวะนี้การลงทุนการทำธุรกิจอะไรหรือการเดินทางอะไรต้อง รอบคอบนิดนึงนะครับ จะขยับขยายอะไรต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะครับอย่าใช้ความโลภนำและทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางดีมากๆครับ